วัณโรคนะครับเป็นนักฆ่าที่อันตรายที่สุดในโลก ถ้าไม่ได้รับการรักษานะครับ ก็จะเสียชีวิตได้ ปีที่ผ่านมาในประเทศไทยเราจะพบผู้ป่วยวัณโรคประมาณแสนรายนะครับ เสียชีวิตประมาณหมื่นราย โดยเขตสุขภาพที่ 9 ของเราเนี่ยปีนี้นะครับพบแล้วประมาณ 2,800 กว่ารายนะครับ แล้วก็ตายไปแล้ว1คนนะครับ ซึ่งโรคนี้ติดต่อกันผ่านทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็เป็นเชื้อแบคทีเรียที่จะอยู่มานาน อาการนะครับที่สำคัญก็จะมีไอเรื้อรังมากกว่า 2 สัปดาห์ ไอมีเลือดนะครับ อาจจะมีเหงื่อออกตอนกลางคืน แล้วก็ไข้ต่ำๆเบื่ออาหารน้ำหนักลดใครบ้างนะครับที่เสี่ยงนะครับ ก็คือผู้ที่ภูมิต้านทานไม่ค่อยดีนะครับ คนที่กินยากดภูมิต้านทานผู้ติดเชื้อ HIV ที่ยังไม่ได้กินยานะครับ ผู้ป่วยเบาหวานความดันนะครับโรคไตแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดด้วยดูแลผู้ป่วย แล้วก็อาจจะมีผู้ต้องขังนะครับที่อยู่ในเรือนจำที่อาจจะแออัดต้องบอกว่าโรคเหล่านี้เนี่ยรักษาได้นะครับ โดยการกินยาอย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยถ้าเริ่มกินยาเร็วก็จะลดการแพร่สู่คนอื่นได้ วัณโรครู้เร็วรักษาหายไม่แพร่กระจาย ขอบคุณครับ